นี่
ยี่บ่
อืม อืม
หามาจากหมู่ก็
เออ เอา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 เด็กน้อย มา
สู้ลงไปเลย
เราจะไปหากุ้ง หาปลาอีดนะครับ
ไรเดอร์ไม่
น้ำซัน บายไปเบิง
ถ่ายคลิป
วิธีหาเขาหากันยังไง เห็นเขาบอกว่าอู้ยมันเยอะมันหลายวะซาน เอา เออจะหลายจริงไหม
กัดเจ้าขวง
โอ้ยเฮ้ย โอ้ยตายได้ได้
นั่น
โอ้ย โอ้ย
ได้บ่ได้บ่
โอ้ย มันเกินไป อันนี้เรียกความอยากครับโอ้ย ความอยากของคนครับ ตายตายตาย
เด้บักสีแม่มึง
เอาโบมาจับซะเนี่ย
อีต้มอีต้มอีก
เดี๋ยว เราสิกินแขนเฮามัน เอาเกือบไว้บ่
เออปลดเกิบนี่แม่ แม่เหยียบนี้เลยไม่ต้องเหยียบไม้
โอ้ยไปนู่นแล้ว โอ้ย จะถ่ายนกอะไปนู่นแล้ว ผ่านแล้วนกเรา อืมออกมาเบิ่ง นี่ทำแบบนี้นี่นะทำนี้ก็ได้แล้วไหน
เฮ้ย อีเหนียวอีเหนียว
โอ้หาแมงนี่
อีเหนียว
โอ้
ปลาอีดยังบ่ได้ปลาอีดนะ
เมื่อกี้คือลูกแมลงปอนะครับ
อืมลูกไปแหลงปอ
เออ
อีเหนียวอ๋อเขาเรียกอีเหนียว
เออทีนี้เขาเรียกเขาเรียกอีเนียวนะครับ
อีเหนียวคนลาวเขาเรียกอีเหนียว
เออแต่ทางภาษาอีสานเขาเรียกแมงละงำ ภาษาที่ถูกต้องเขาเรียกไอ้โม่งนะครับ
ไอ้โม่ง
ภาษาเข้าโรงเรียนนั่น
มีสองตัว
โอ้ยเนียวเนียวอืม
ไอ้หนิงไปใส่วะต้องซ่อนคู่มันจึงได้ไปอีก
เออ โอเป็นดอกโอ้ นะครับปลาอีดมันต้องแบบนี้นะครับ
ไปอีกมันเข้าวะบ่
มันต้องคู่ครับ
พี่มาพี่มาพี่ไปอีกอ่ะ
เอา เอ้ยปาเต้ลงน้ำแล้วเว้ยเต้ เต้มาเร็ว
หนาวแล้วเดี๋ยวมึงลงน้ำแข็งเด้
มา แต่ปลาอีดมันต้องตีคู่นะครับ
ยังก็มีคนมาเล่นน้ำ
เดี๋ยวมันบ่ได้ โอ้ลึกอยู่นะนี่เรามองรู้ว่าน้ำมันตื้นวะ
เอาไปอีกที่บ่อนเลยสิบ่มีไปอีก
อีมันต้องไปนู้นตรงที่มีหญ้านู่นนะ
บ่บ่มี
บ่ปกติซ่อนมันมันก็อยู่มีขี้ทรายนี่แหละ
ถ้ามันหนามันต้องได้
อืม โอ้ เมื่อวานน้ำน้อยกว่านี้นะวันนี้น้ำเยอะ
โอ้
น้ำเยอะน้ำใสด้วยวันนี้
ได้หน่อย
บ่อ่ะให้มันไปอีกมันได้เลย้
โอ
เอาฟังเข้าฟัง
ไปใส่เบิด
เป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า นู่นน่ะไผ่ไม้อีกนั่นน่ะ
บ่มีปลาอีดเนี่ย
อุ้ยระวังมันเห็นหมาเด้อโอ้มันนะพี่
อืม
บ่ได้มีมันกัดได้
ไว้
มันสิกัดมันเนี่ยสิกัดมัน
เออก็จับมันไว้น่ะ ไม่เป็นไรหรอก จับ นี่ปลาเอียดมาหาแถวนี้เชื่อนี่ มาน้อยมาน้อย นี่
ยี่บ่
อืม
มาเอานี่มาเอานี่มา
นี่มันปลาอีดเปล่านี่ อยู่กับย่านี่อืม
เอารัดรัดรัด
อืม
เอาซ้ำ บน นี่ยี่บ่เลย บุได้ซ้ำ
โอ้
ไปเตะไว้น้ำจ้ะ
มันมีอย่าง
เขาบุได้
เออ โอ้โอ้ เหยียบแรงเด้อหิน
จิ้มให้ก้อนลงน้ำน่ะ
มันมีว่ะ
อันนี้หนิงก็มาสิ
อ๋อ มันบ่ มีแต่อีกตัว
ได้ปะ
บอก
มันไป
เรามาดูกันในดงนี้นะครับ
มีมองมีมอง
อืม เอา หมานวะเอา
เอาลองมาดู
โอ้ยมีตัวนี้น้อย
ได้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  อันนี้เขาเรียกปลาอีดนะเห็นบ่
โอ้
อืมตัวน้อยเนาะ
ย เออ เหนียว นี่เห็นหรือเปล่าไม่รู้นี่ กระเดี่ยวกระเดี่ยวอยู่ตัวนี้
น้อยโพด
อืม
เอาหนึ่งไปใส่ปะ
ไปอยู่เป็นเพื่อนไอ้นี่เขาว่า โอ้ตะวัน ตกดินแล้วครับอีน้ำซันเด้อปีอีปี ปูน้อยว่ะ เอา
เอาซ้ำไปสร้างมันสิได้
ดูตัวนี้ครับลุ้นกันปึ๊บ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 โอ้ย
ไม่ได้โตเลย
บัว บัวหมานบัวหมาน ลองไปที่ตะลิ่งดูครับ โอ้ยน้ำมันไหลตลอดเลยเนี่ย คือว่า
อืมบ่มี
เออ
มีแต่เนี่ย เขาเข้าใจแล้วก็ไปซ่อนอยู่
รอบนี้หมานครับหมานเอา
โอ้บ้านนี้
เออปู
มามามา
ว้า งั้นแหละได้ปลาด้วยครับได้ปูเนี่ยกุ้งด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวปูน้อย
อืม ปูน้อยไปใส่ไข่ทอดว่ะ
ทอดแซ่บ
ว่ะ
เออเออนี่มือ
เอาหาขาเลย
เย็บขี้
โอ้
เออ
นี่
ไอ้แค่มันก็ไปออกมันบ่มี
ถ้าบบบิดขามันออกแล้วมันมันไตออกเออจับขี้
เอาไหมครับ
เอ๊ะตรงนี้
โอ้แล้วเจ็บขี้แล้วมันปล่อย
ไหนอีกวะ โอ้โห กุ้งตัวนี้น้อย
ใส่
นี่ นี่
ไม่เอาแล้ว
น้องแดงน้องแดง น้อยเกิน
ได้ยกขั้วนี่
เอามาดูตัวนี้ครับ ติดไม่ได้ เอา
มานมานมาน
มัน ยก
อะไรบ่
โอ้ยทำยังไงก็แล้ว บอกคือบอกคือไปได้เรื่อง ไหนปูน้อย นั่นไปอีดมีอยู่
อีกอยู่ตัวเดียว เล็กๆ
อืม
เขาของมาในทุกสาวหันนำไปเลย
ป้า
อืม
หามาจากหมู่ก็
เออ เรียกว่าวิถีชาวบ้านครับ เราไม่ได้หวัง
ได้ละข้าวเมื่อไป
ปริมาณอะไรเยอะแยะ
ที่แม่ไม่กินก็ข้ามไม่ก็
เออ เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ตลาดไปเมื่อไหร่ก็ได้
ว่ามัน มันมีอยู่ปลาอีเดี๋ยวมันบ่ทันใหญ่นะ เดี๋ยวตัวใหญ่ตัวนี้
ไว้เอาห้างคือบ่ได้เลยนี่นะ
มันยานมันยานตามตื่น
อืมเอา
นี่ มันมักอยู่น้ำตื้นมันแหละอู้บ่ได้บ่ได้
ไหน
ดี
โอ้ย เดี๋ยวตัวนี้น้อย
ตัวน้อยก็เอา
เออ
ช่วงที่ได้ นี่เอาเลย ป้าตัวน้อยหลายเลย
<laughs>
ออกมาลูก
นี่คือตัวน้อย
ได้ปลาอีดก็ได้
มาน้อยก็มาครับ ไปเด้ เดี๋ยวนี้
ใช้ขั้วใช้ไข่กับพ่ออยู่นี่
เออได้อยู่ดิ
เนาะ
อืมนี่ใหญ่แล้วใช่ไหมหรือยัง
อืมแท้ ใหญ่แล้วสามีละปลาอีดนะ
เอ้า
ถ้าตัวใหญ่บางทีมันก็ได้ตัวใหญ่
แท้ มันก็เลยปลากล้วยเขาพองน่ะ
เอออ๋อเรียนปลากล้วย
น้ำคาราเต้เลย เอาไปเอา
ดิดิ
โอ้ยรอบนี้อันนี้เออ
เห็นบ่เห็นบ่มันมาบ่ปะนี่ดิ
ไปไปไป
นี่
นี่
นี่ นี่
นี่
นี่เห็นบ่
เออ
เห็นบ่ก็ได้อยู่อู้
เอา
เอามาเร็วปาเต้เริ่มลงแล้ว
ซ่อนซ่อน ซ่อนอยู่นี่ได้เด้อซ่อนอยู่นี่นะ
บอกมาลงบอกมาลง
นี่เห็นบ่นี่
อืม
อืม
เอาแม่นะเก็บไปแล้ววะ
เล่น้อยปากกระไร
ไอ้
อืม
โอ้ยมันซ่อนเด้อมันซ่อนเนี่ยมึงก็ซ่อนดีๆกันให้ก็
ไหนอีเหนียว มาเก็บอ่ะ
เก็บเก็บเก็บโบนะเก็บเก็บ นี่ไปอีนี่มันมันลงอยู่มือนี่ ฮะเอาแม่
ใช่ใช่ นี่โอ้ได้ได้อยู่นี่
ได้ได้
เออเขาถึงบอกว่ามันต้องทำพร้อมกัน
เด็ก
มันต้องคู่กัน
เฮ้ยบักหลาย
นี่โอ้มันมาเขาฟังมันฟัง
พี่มันเก็บไปดิ
โอ้อีเหนียวตัวนี้
บ่ใช่บ่ไปอีกมีแต่มัน
ไอ้สวิงมันดีกว่าวะเฮ้ย
ไหน
นี่พี่เลยสวิงเนี่ย
โอ้สิเอาสิสิ นี่นะใส่
อืม
ตัววิ่งชนอยู่
แค่มึงซ่อนซะกูจะ